สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว อุ้ย ผิดด้าน <laughs> วันนี้ก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับ อ่า Spark lence นะครับ เป็นอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนทีก้านะครับผม อ่า ซึ่ง Spark lens เนี่ย มันก็มีผลิตออกมาทั้งหมดหลายรุ่นเหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ รุ่น Spark lens เอ้ย ไม่ใช่ รุ่น Ultra Replica หรือรุ่นของจีน หรือว่าจะเป็น อ่า ตาเพชรนะครับ มันมีตาเพชรด้วยนะเว้ย Spark lens นะนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ซื้อมาจาก อ่า ร้าน เจ Toy นะตัวเนี้ย ผมซื้อมาจากร้าน เจ Toy นะฮะ ก็ต้องขอบคุณเขาเหมือนกันเนาะที่แถมอันนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นการ์ดซองสุ่มนะครับ ของ อุลตร้าแมนเดกเกอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวรีวิวจบแล้วเดี๋ยวจะไปแกะให้ดูเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยมีร้าน เจ Toy ขายนะครับ แต่ว่าจะเหลือมากน้อยแค่ไหนก็ลองไปดูกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ย อ่ะ กล่องด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องอาจจะมียับยุยี่นิดนึง แต่ผมไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้ทางร้านก็แจ้งมาแล้วนะครับ ว่ากล่องจะมียับนิดนึงจากการขนส่งอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปทีก้ากับ Spark lens ตรงนี้ก็จะมีวิธีเล่นต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นได้ทั้งหมด ห้าร่างนะครับ ได้แก่ร่าง Multi Type Power Type Sky Type Glitter แล้วก็ทีก้าดาร์กนั่นเอง และของเล่นชิ้นนี้จะใส่ทั้งหมดสามเป็นสาม อ่า ฐานกระดุมสามก้อนนะครับ ก็เราพูดมากกันแล้ว เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้อาจจะมีขาดนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนผมซื้อมาครั้งแรกผมแกะแรงไปหน่อย มันก็เลยขาด สำหรับคนที่จะซื้อไปเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอานิ้วดันตรงนี้ และก็ดันมันออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วค่อยหยิบมันออกมาจากกล่อง เพื่อที่จะป้องกันการเสียหายของกล่องและของเล่นนะครับ อ่า โอเค ก็จะได้ทีก้า เอ้ย Spark lens มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราหุบปีกกันก่อน อ่า ขนาดนะครับ บอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แต่ แต่มันจะไม่ได้ใหญ่เท่าอุลตร้าเรบิก้านะครับ มันจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ อ่า แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดว่ามันต้องใหญ่เท่าเรบิก้าเนี่ย ก็สบายใจ เอ้ย ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าจับถือเนี่ยมันขนาดกำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ อ่า ถ้าใครที่ไม่ ไม่สะ เอ้ย สะดวกเรื่องขนาดก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ โอเค นี่มาดูรอบๆกันนะฮะ ว่าสวยหรือเปล่า ก็อาจจะมีพูดตะกิดตะกัดมานิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย อ่า นี่ อืม นี่ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ สีทองสวยใช้ได้เลยนะฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ เวลาเปิดก็ดันขึ้น มาดูกัน อ่า เปิดอีกทีนะ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนเพื่อที่ไว้ลูกเล่น วิธีเล่นนะครับ ผมจะแทนตรงนี้เป็นปุ่ม A และปุ่ม B เนาะ กดปุ่มนี้เพื่อแปลงร่าง กดปุ่มนี้เพื่อกดเสียงของอุลตร้าแมนและท่าไม้ตายนะครับ ปุ่ม A และปุ่ม B โอเค มาเริ่มเล่นกันเลย เปิดสวิตช์ แปลงร่างเป็นทีก้านะครับ โดยการกดหนึ่งครั้ง อ่า นี่ก็จะแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทีก้าแล้วนะครับ เป็นร่างมัลติไทป์นั่นเอง ร่างพื้นฐานของเขานะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาลองกดเสียงต่างๆ และท่าไม้ตายนะครับ ก็แสงสีเสียงถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ เสียงดังลำโพงก็ใสกิ้งนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับผม ไป ต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นร่าง Power Type กันนะครับ โดยการกดปุ่ม A หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ประมาณนี้ เสียงนี่คือดีนะฮะ ต่อไปกดเสียงต่างๆของเขา อ่า เสียงท่าไม้ตายก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ต่อไปจะเล่นกันยาวๆเลยเนาะ เป็นร่างสกายไท อ่า ไปกดเสียงนี้ต่อเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ และต่อไปนะครับเป็นร่าง glitter ซึ่งขอให้ทุกคนเนี่ยลองมองสีตรงนี้กันดีๆนะ เพราะว่ามันสวยมากนะครับ มากดกันเลย กดขากดหนึ่งทีนะฮะ อ่า ถ้าใครสังเกตนะครับ มันจะเป็นสีขาวก่อนแล้วค่อยๆเฟดเป็นสีเหลือง ซึ่งมันสวยมากนะครับตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเรามากดท่าต่างๆของเขากันดู อ่า นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาแปลงร่างเป็นทีก้าดาร์กนั่นเองนะครับผม วิธีแปลงร่างเป็นทีก้าดาร์กนะครับ ก็คือการกดปุ่มนี้ค้างและแปลงร่างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เพื่อความเท่นะฮะ จริงๆมันไม่ต้องปิดก็ได้นะ แต่ผมอยากจะปิดนะครับ ไป ทีก้าดาร์ก อ่า นี่จะแปลงร่างเป็นทีก้าดาร์กแล้วนั่นเองนะครับ สีก็จะเป็นสีม่วงเนาะ อ่า ต่อไปนะครับ ก็ลองมากดปุ่มต่างๆของเขากัน อ่า นะครับ ต่อมานะครับ มันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งผมตกใจเหมือนกันว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ นั่นก็คือโหมด บี จี เอ็ม นั่นเอง ก็จริงๆมันต้องมันไม่ต้องปิดปิดสวิตช์เพื่อเปิดใหม่นะ มันจริงๆมันเล่นต่อได้เลย แต่ผมอยากจะปิดเพื่อความเท่เหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ มา ก็คือการกดปุ่ม A และปุ่ม B ค้างพร้อมกันนั่นเอง มาดูกัน อ่า นี่นะครับ ก็จะมี บี จี เอ็ม ในตัวนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยเนาะ ซึ่งอันนี้ผมขอต้องพูดไปให้มันเล่นไปนะครับ เพื่อการเรื่องลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ก็มันจะเล่นเป็นร่าง อ่า Multi Type ไปถึง Sky Type นะฮะ แล้วก็กลับไปที่ Multi Type เหมือนเดิม แล้วก็จบนะฮะ ก็จะมีการเล่นร่างต่างๆ ถ้าไม่ตายวนไปนะครับ จนจบเพลงนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้แบบว้าวมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็แบบราคานี้มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็ถือว่าแบบทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะ สำหรับเจ้า Ultra เอ้ย ไม่ใช่ Ultra Legend henshin series นะครับ อ่า ก็นี่นะฮะ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผม อืม นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอุลตร้าแมนทีก้าเนี่ย ผมมองว่าเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะ สำหรับคนที่งบไม่ถึงในการที่จะซื้ออุลตร้าเรบิก้าหรือหา ดี เอ็กซ์ ไม่ได้ หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณไม่สามารถครอบครอง Spark lence ได้ และรุ่นนี้นะครับ ผมมองเลยว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยย่อมเยานะครับ พันนิดๆนะครับ อ่า ไม่ถึงพันห้าแน่นอนนะฮะ พันนิดๆนะครับ กับลูกเล่นที่ได้ ลำโพงที่ดี และรูปลักษณ์ที่ขนาดดีเลยนะ จับพอดีมือเลยนะ สำหรับผมเนี่ยถือว่าจับได้ขนาดพอดีมือนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบ ผมแนะนำครับ ผมเชียร์ครับ ให้ซื้อเก็บสะสมไว้เลยนะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นลูกเล่นทั้งหมดของ Spark lens Henshin Series Ultra Legend นะครับ ใช่เปล่าวะ อ่า Legend Ultra Henshin Series นะฮะ อ่าสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็อาจจะมีรีวิวตะกุกตะกะบ้างนิดนึงนะครับ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะลองมาอ่า เปิดซองสุ่มอันนี้กันเลยเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในการ์ดเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะ ก็ต้องขอขอบคุณร้านเจทอยอีกครั้งนะครับ ที่ส่งซองสุ่มอันนี้มาให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณจริงๆนะครับผม อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ เออเขาไม่ได้สปอนนะ เออผมซื้อเองนะครับ นี่มาแกะกันที่ซองแรกเลย จะเป็นการ์ดอะไรกันนะ เอ๊บ เอ๊บอ่า เอ๊บอ่าจะเป็นการ์ดแบบนี้นะฮะ อ๋อ เป็นการ์ดสัตว์ประหลาดเหรอ อ่า อ๋อ มีอุลตร้าแมนด้วยนะครับ ก็จะได้เป็น อุลตร้าแมนออฟนะครับ ที่เหมือนจะเป็นการรวมร่างระหว่างอุลตร้าแมนแจ็คกับอุลตร้าแมนซีโร่มั้งเนี่ย แล้วก็มี เอ้า มีอีกนะครับ มีซีโร่นะฮะ แล้วก็มีนี่เป็นปีศาจอีกใบหนึ่งนะครับ นี่ตัวโปรดของผมเลยซีโร่ อ่ะ ดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีแบบว่ารายละเอียดต่างๆของเขานะฮะ การ์ดก็สวยดีนะ เออ แต่ว่าจะบางนิดนึง แต่ว่า ก็สวยเก็บสะสมเล่นๆขำๆได้นะครับ ไป เดี๋ยวเราแกะกันที่ซองต่อไปเลยนะครับ อืม อืม นะฮะ อ๋อ ด้านข้างข้างหลังเขาจะบอกด้วยนะว่าตัวไหนมาจากซีรีส์อะไรบ้างนะฮะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้อะไรบ้าง นี่ อ่า อุลตร้าแมนบอยนะฮะ อ่า อุลตร้าแมนจีดอีกแล้วนะครับ อู้ซีโร่บิยอนนะฮะ ถ้าอุ้ย ตัวนี้ตัวนี้ไอ้อุลตร้าแมนอะไรวะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันมาใหม่นะฮะ เท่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 ฟอยด้วย แต่ได้ซีโร่บิยอนฟอยมากกว่า นะครับ นี่ นี่ อ่า หมดแล้ว อ๋อ ส่วนมากมันจะเป็นสัตว์ประหลาดเหรอ แต่อุลตร้าแมนจะมีสุ่มสองใบต่อซองเหรอ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ เหมือนตัวซองสุ่มชุดเนี้ยมันผมเห็นที่เจทอยเหมือนเขาจะมีขายเหมือนกันนะ แบบเป็นกล่องละสามร้อยกว่าบาทมั้ง ก็ใครที่ดูแล้วสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะ อ่า มีอุลตร้าแมนจี๊ดนะครับ ร่างคิง โอ้ จี๊ดร่างนี้ผมโคตรเกลียดเลย <laughs> นะฮะ อ่า อุลตร้าแมนตัวนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ อ่า มีออฟนะครับ ก็ออฟออริจิน อู้เฮ้ยใบนี้ใบนี้ใบนี้ ใบนี้อุลตร้าแมนเซตอุ้ยฟอยสวยอะ อุ้ยใบนี้ฟอยล์สวยมากนะครับ โอ้ ฟอยล์สวยฟอยล์สวยใบนี้สวยใบนี้สวยนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ชอบร่างนี้เท่าไหร่เสียใจนิดนึง อ่าได้ตัวนี้อีกแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ก็ดูซองต่อไปกันเลย เอ๊บอืม อ่า นี่ อ่ามันต้องเป็นแพ็กกาอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ Nexus นะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดฟอยล์แบบสวยๆอีกหรือเปล่า อ่าอันนี้อุลตร้าแมนเซตอีกแล้วนะแต่ว่าฟอยล์ธรรมดานะใบนี้ อืมอืม ไม่มีอะไร แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ ขอเดกเกอร์สักใบได้ไหมรู้สึกชอบเดกเกอร์มากเลยแล้วก็ ขอทีก้าไม่ก็ ทิกเกอร์อะไรเงี้ยนะฮะ รู้สึกว่า ยังไม่ได้ตัวที่ชอบเลยเท่าไหร่นะฮะ อ่าได้ซ้ำนะครับ ใบต่อไปโอ้โหเกลียดมาก แล้วก็อู้อุลตร้าแมนคิงนะครับฟอยล์มาเชียวนะฮะ แล้วก็เอ๊ะตัวนี้มาจากแม็กเปล่า อ๋อไม่ใช่จากทีก้า แล้วก็สุดท้ายครับเซตอน เซตอนจากอุลตร้าแมนซาก้าหรือเปล่า อ้าวไม่ขึ้นออฟล่ะ นะครับก็นี่ก็จะเป็นซองสุ่มที่เขาแถมมาให้กับผมนะฮะ ก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ยสวยอะใบเนี้ย เออสวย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  แต่เสียใจนะที่ไม่ไม่ได้ชอบร่างนี้เท่าไหร่นะครับแต่ก็สวยรับได้นะฮะ ทดแทนกันได้อยู่ อ่า นี่ก็จะเป็นซองสุ่ม การ์ดอุลตร้าแมนนะครับก็ สำหรับใครที่สนใจตัวการ์ดซองสุ่มชุดนี้ ร้าน เจ Toy ก็มีขายเหมือนกันนะครับก็ลองไปหาซื้อดูได้นะอ่ายืนยันว่าเขาไม่ได้สปอนนะ <laughs> อ๋อมันจะมีระดับความ อันนี้ให้ด้วยนี่มัน ยู อาร์ นะครับ ultra rare แน่ๆเลย อันนี้หัว rare ธรรมดา เอส พี อ๋อนี่เป็นแบบ เอส พี หัว rare เอส พี อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ต่ำสุดน่าจะเป็นหัว rare เนาะ อืม โอเค ก็สำหรับการรีวิวในวันนี้ ก็คงจะจบเท่านี้นะครับก็คงเป็นอ่าการรีวิวอุลตร้าแมนทีก้า Spark lence and การเปิดซองสุ่มนะฮะ โอเคก็ถ้าเกิดมีการรีวิวผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ถูกใจท่านผู้ชมยังไงเนี่ยสามารถที่จะอ่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับเพื่อที่ผมจะเอาไปปรับปรุงในอนาคตนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทีก้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย